สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เข้าใจผิดเข้าใจใหม่ 5 สิ่งที่คนใช้รถต้องรู้ ในยุคที่รถยนต์กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่แทบจะขาดกันไม่ได้สำหรับคนเมือง ความเชื่อบางอย่างหรือพฤติกรรมการใช้รถที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจากคำว่า เขาบอกว่า อาจจะไม่ถูกเสมอไปนะครับ วันนี้นะครับผมมี 5 ความเข้าใจผิดของคนใช้รถมาฝากกัน มาลองกันดูว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจผิดกับเรื่องราวของรถยนต์ดังต่อไปนี้หรือไม่ครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
1. เปิดไฟฉุกเฉินขณะข้ามแยกหรือฝนตกหนัก ความเข้าใจในการเปิดไฟฉุกเฉินหรือ Hazard Light หรือที่หลายคนเรียกติดปากกันว่าไฟผ่าหมาก ขณะขับรถผ่านสี่แยก เพื่อให้รถคันหลังหรือฝั่งตรงข้ามได้เห็นว่าเรากำลังจะขับตรงไปนั้น คือความเข้าใจและการปฏิบัติที่ทำกันสืบต่อกันมาแบบผิดๆ เนื่องจากอาจจะทำให้รถทางซ้ายของคุณ ที่มองเห็นไฟเลี้ยวซ้ายข้างเดียว อาจคิดว่าคุณกำลังเลี้ยวซ้ายจึงไม่หยุด และส่งผลให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นนะครับในกรณีที่ตรงข้ามแยก ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟฉุกเฉินแต่อย่างใด ไฟดังกล่าวนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าฉุกเฉิน ซึ่งเราควรใช้ในกรณีที่ด้านหน้าเกิดอุบัติเหตุ หรือรถจอดเสียกลางถนนเท่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีหลายๆคนที่เปิดไฟดังกล่าวในขณะที่ฝนตกหนัก เพราะเข้าใจว่าจะทำให้รถคันหลังมองเห็นรถเราได้ชัดเจน แต่หารู้ไหมว่ารถคันหลังอาจเข้าใจผิดว่ารถของเราเสีย และอาจหักหลบไปในช่องทางที่ไม่ปลอดภัยก็เป็นได้ นอกจากนี้นะครับ หากเราเปิดไฟฉุกเฉินขณะฝนตกหนัก อาจทำให้เราเผลอขับรถเปลี่ยนเลน จนนำมาซึ่งอุบัติเหตุจากรถที่ขับตามหลังมาก็ได้เช่นกันนะครับ 2. ขับรถช้าไม่ได้ช่วยประหยัดน้ำมันเสมอไป ความเข้าใจที่ว่าขับรถช้าและประหยัดน้ำมันนั้น แท้จริงแล้วความเร็วไม่ได้มีผลโดยตรงต่อการประหยัดน้ำมัน แต่มันอยู่ที่พฤติกรรมการขับรถของคุณมากกว่า โดยหากคุณใช้คันเร่งแบบไม่กระโชกโฮกฮากและทำความเร็วขึ้นไปที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรักษารอบเครื่องยนต์ไว้สม่ำเสมอที่ 2,000 ถึง 2,500 รอบต่อนาที รับรองประหยัดน้ำมันได้แน่นอนครับ ทั้งนี้นะครับ สิ่งสำคัญในการขับรถให้ประหยัดน้ำมันคือการวิ่งด้วยความเร็วสม่ำเสมอ มากกว่าเรื่องของตัวเลขความเร็ว นั่นเป็นเหตุผลว่า เพราะเหตุใดรถที่ขับในเมืองที่ต้องเร่งและใช้รอบเครื่องสูงๆ เบรกและออกตัวบ่อยๆ แม้จะขับด้วยความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็จะกินน้ำมันกว่ารถที่วิ่งยาวๆ และใช้รอบเครื่องสม่ำเสมอนั่นเองครับ 3. ยกก้านปัดน้ำฝนขณะจอดตากแดด เราอาจเห็นเจ้าของรถบางคนนะครับ ยกก้านปัดน้ำฝนตั้งขึ้นทุกครั้งที่จอดรถกลางแดด เพราะเข้าใจว่าอากาศที่ร้อนจัดจะทำให้ยางปัดน้ำฝนที่สัมผัสกับกระจกรถของคุณเสื่อมสภาพ แต่ความจริงแล้วนะครับ ไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นมาขณะจอดรถทิ้งไว้กลางแดด เพราะยางปัดน้ำฝนส่วนใหญ่นะครับ จะมีอายุการใช้งานของมันอยู่ราวๆ1 ปีครึ่ง และความร้อนจากกระจกก็ไม่ได้มีผลแต่อย่างใดครับ ที่สำคัญนะครับ หากคุณยกก้านปัดน้ำฝนตั้งขึ้นบ่อยๆ จะมีผลโดยตรงต่อสปริงที่เป็นตัวบังคับให้ก้านแนบชิดติดกระจก บางทีสิ่งที่จะเสียหายก่อนยางอาจจะเป็นสปริงหรือตัวมอเตอร์ ซึ่งมีราคาแพงกว่ายางหลายเท่าตัวเลยครับ 4. เติมน้ำมันออกเทนสูงไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าค่าออกเทนหรือค่าความต้านทานการจุดระเบิดน้ำมันเบนซิน หรือตัวเลขแสดงความต้านทานการน็อกของเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ ถ้าค่าออกเทนสูงจะมีความต้านทานการน็อกของเครื่องยนต์สูง ไม่เกี่ยวกับความแรงของเครื่องยนต์รถคุณแต่อย่างใด ฉะนั้นนะครับสเปครถของคุณกำหนดค่าน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ที่ออกเทน 91 แล้วไปเติมน้ำมันออกเทน 95 ไม่ได้มีผลทำให้เครื่องยนต์แรงขึ้นนะครับ เพราะเครื่องยนต์จุดระเบิดเท่าเดิม พลังงานที่เผาผลาญเท่าเดิม ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากออกเทนที่สูงขึ้นแต่อย่างใด มิหนำซ้ำมันจะทำให้คุณเปลืองเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณโดยใช่เหตุครับ 5. ไฟตัดหมอกอย่าใช้พร่ำเพรื่อ ในรถยนต์รุ่นใหม่นะครับ แทบทุกคันมักจะมีการติดตั้งไฟตัดหมอก ทั้งด้านหน้าและด้านหลังออกจากโรงงาน โดยมีเป้าหมายช่วยเพิ่มทัศนวิสัยการขับขี่ อย่างไรก็ดีนะครับ ที่ผ่านมาเราเห็นรถหลายๆคันเปิดไฟตัดหมอกพร้อมกับไฟใหญ่ จนกลายเป็นเรื่องปกติ แต่รู้หรือไม่ว่าตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ได้มีการระบุการใช้ไฟตัดหมอกว่า สามารถใช้ได้ต่อเมื่อรถวิ่งอยู่ในสภาวะที่มีหมอกควันเท่านั้น ฉะนั้นนะครับในสภาพอากาศปกติจำไว้เลยว่าห้ามเปิดไฟตัดหมอกโดยเฉพาะรถยนต์บางรุ่นนะครับที่มีไฟตัดหมอกด้านหลังแยงตายิ่งกว่าไฟเบรกด้วยซ้ำเพราะมันจะทำลายทัศนวิสัยของผู้ใช้รถคันหลังที่ขับตามมาจนอาจเป็นที่มาของอุบัติเหตุได้ดังนั้นนะครับควรเลือกเวลาใช้ไฟตัดหมอกเฉพาะเวลาที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ